โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะ จะพาทุกคนมารู้จักกับน้ำอัญชันพอดีเกดนั้นชอบกินน้ำอัญชัน แต่ว่า ไม่เคยรู้เลยว่าน้ำอัญชันมันบางร้านมันซึ่งเป็นสีม่วง บางร้านมันก็สีน้ำเงิน บางร้านมันก็สีฟ้า แต่ว่าชอบกินมากแต่ทำไม่เป็น วันนี้ก็เลยลองทำ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำกันเนาะ เรามาดูก่อนว่าเราใช้อะไรมั่ง โอเค อันแรกนะ เราจะต้องมีอัญชันก่อน อัญชัน อันนี้จะเป็นแบบแห้งนะ แล้วถ้าเราใช้แบบสดก็ได้ประมาณสิบดอกประมาณนี้เมื่อกี้ที่ทำเนี่ยก็ประมาณเนี้ย ถ้าเราซื้อมาแบบสดมากๆเราก็มาตากแห้งก่อนพึ่งให้ให้แห้ง แล้วก็จะได้พันนี้เราก็จะเก็บไว้ได้นาน ถ้าต้มแบบสดเลยก็ได้ แล้วก็อันที่สองคือเราจะใช้น้ำตาลกรวดนะ น้ำตาลกรวด จะเหมาะกับการทำน้ำผลไม้ เกดก่อนหน้านี้เกดลองทำแล้วแบบทางใช้น้ำผึ้งน้ำผึ้งเดือนห้านะแล้วก็ใช้น้ำตาลทราย สรุปว่าใช้น้ำตาลกรวดเนี่ยโอเคที่สุดเลย นะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือมะนาว มะนาวเดี๋ยวเราจะมาดูมะนาวนี่ช่วยยังไงนะ วิธีทำก็ง่ายๆมากเลย เราเอาน้ำเปล่าไปต้ม ในเอาน้ำเปล่าไปต้มให้เดือดเสร็จปั๊บใส่ อัญชันไปเลยตามที่เราพอใจไม่มีกำหนด ถ้าเราชอบเข้มๆเราก็ใส่หลายดอก ถ้าว่า ชอบแบบเออซี่พอกำลังสวยเอาแบบพอแค่พอซี่สวยพอก็สักสิบดอกประมาณนี้กำลังดีแหละตอนเสร็จปั๊บพอมันเดือด น้ำจากดอกอัญชันมันก็จะออกมาปั๊บเราก็เอากรองมา เอาน้ำอัญชันเอาเอากากดอกอัญชันเนี่ยออก แล้วเราก็เติมน้ำ น้ำตาลกรวดลงไป มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม สวยไหม น่ากินไหม มันจะเป็นสีน้ำเงินเพราะว่าเกดชอบเข้มๆให้มันได้คุณค่าทางอาหารด้วย เราจะใส่แก้วสวยๆใส่แก้วนี้หรือแก้วนี้ก็ได้นะ อันนี้มันจะเย็นเละไหมมันจะมีไอขึ้นมา แล้วเราจะมาทดลองพร้อมกันเลยนะ ว่าสีม่วงมันเกิดขึ้นได้ยังไง นี่มะนาวเตรียมไว้แล้วนะคะ มีแก้วหนึ่งแก้วสองเราจะบีบใส่แก้วนี้นะ อันนี้แก้วนี้ตั้งไว้แล้วดูความแตกต่างนะคะ โอเคปอมพร้อมไหม บีบแล้วนะ เราดูการเปลี่ยนแปลงสักซอง สีกนะ ซองสีก ปี๊ดว้าว โอ้โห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 เริ่มเห็นแล้ว อีนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว จะใช้ช้อนช่วยคนนะ นี่เห็นยังเห็นยังเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ฟิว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 อ่า เซอร์ไพรส์มากๆดูข้างบนไหม ใส่น้ำแข็งลงไปดื่มตอนร้อนๆโหสดชื่น นี่ โอเคไหมทำได้เนาะลองดูค่ะ บ๊ายบาย